ตอนนี้คือห่างโซเชียลไปเลยหรือว่ายังไงอะคะ
ห่างไปเลยครับไม่หยุดเล่นเลย
แต่ว่าก็ยังเห็นเพจพี่เสกเคลื่อนไหวอยู่บ้าง
มีอันนั้นมีลูกน้องแอดมินแอดมินเป็นคนทำ
แอดมินคือเป็นคนที่แบบว่าอยู่ใกล้ตัวเราที่ไว้วางใจ
ใช่ครับ
พี่การนะคะ
ไม่ใช่พี่การ
การด้วยการด้วยครับ อะไรนะ
อยากทวงคืน
อยาก
อ๋อเหรอ ก็มีเล่นคอนเสิร์ตบ้างครับ
อืม
ก็เราเพิ่งเพิ่งเริ่มเล่นคอนเสิร์ตเมื่อ เมื่อไม่นานนี่เองจะเป็นอัด อัดแสดงสดครับ
มันต้องปรับตัว
ต้องปรับตัวต้องปรับตัวต้องปรับโน่นนี่หลายอย่าง
อรรถรสในการแสดงมัน แตกต่างไป
แตกต่างกันเพราะไม่มีไม่มีคนดู เล่นให้กล้องดูแล้วก็
มันมีเขินๆเกรงๆยังไงไหม
เขินเขินไม่ได้เล่นนานแล้วนะ
ต้องคอยแบบ push ยังไงบ้างคะให้แบบว่า concentrate ออกมา
พอดีผมเองก็เป็น ไบโพล่าอยู่เป็นซึมเศร้าอยู่ก็ต้องต้อง boost เยอะเหมือนกัน
อ่า
นะฮะต้องต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะ
ค่ะ หลายๆคนคิดถึงการแบบไลฟ์มาราธอน ยาวนานของพี่
ไม่เอาอีกแล้วครับ ตอนนั้นเป็นบ้าไปแล้ว
เออ
ตอนนี้คือห่างโซเชียลไปเลยหรือว่ายังไงอะคะ
ห่างไปเลยครับไม่หยุดเล่นเลย
อันนี้คือหยุดหยุดไปเลยเหรอ
หยุดไปเลยบางทีเข้าไปโพสต์บ้างนิดหน่อย
อ่าอ่า
แต่ว่าก็ยังเห็นเพจพี่เสกเคลื่อนไหวอยู่บ้าง
มีอันนั้นมีลูกน้องแอดมินแอดมินเป็นคนทำ
แอดมินคือเป็นคนที่แบบว่าอยู่ใกล้ตัวเราที่ไว้วางใจ
ใช่ครับ
พี่การนะคะ
ไม่ใช่พี่การ
การด้วยการด้วยการด้วย
อ๋อก็คือมีหลายคนโพสต์
มีหลายคนโพสต์ครับ
เออ
แนวทางในการที่จะโพสต์ผ่านทางเพจพี่เสกนี่คือต้องยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรสำคัญเลยไม่ไม่ไม่มีอะไรพิเศษโทษทีไม่มีอะไรพิเศษเราก็โพสต์ไปให้รู้ว่าเราเรายังอยู่
เวลาเขาจะโพสต์อะไรเขาต้องแบบปรึกษาโทรมาก่อนไหมคะว่าแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างงี้
บางทีก็ไม่นะ
เออแต่แต่แต่หลายๆมันมีหลายๆอันที่แบบหลายคนก็เอ้ยน่ารักดีอะไรแบบ
การครับ การก็โพสต์เก่ง
เออ
แล้วพี่เสกได้ไปอ่านบ้างคะ
แบบ ข้อความข้อความหวานนี่คือพี่การหรือว่าพี่เสก
ส่วนใหญ่อ๋อเหรอ ก็ก็มีผมบ้างแล้วก็มี
เออ
แล้วจะรู้ได้ไงคะว่าอันไหนพี่เสกโพสต์หรือพี่การโพสต์หรือทีมแอดมินโพสต์
แยกไม่ออกกัน ผสมผสมกันไป
แฟนคลับอยากทวงคืน Facebook ให้พี่เสก
อะไรนะ
อยากทวงคืน
แฟนคลับอยากทวงคืน
อ๋อเหรอผมไม่ซีเรียสครับผมไม่ซีเรียส สบายสบายครับ
พี่เสกแต่ว่าโดยโดยรวมนะตอนนี้คือ อาการ
อาการก็ก็
ดีขึ้นไหมพี่
ดีขึ้นเล็กน้อย
ค่ะ
กินยากินยาทุกวัน
ขออนุญาตถามว่ามันพีคแย่ที่สุด รู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็เศร้าๆอ่ะเหมือนโลกมัน มันหยุดหมุนมันเศร้าๆรู้สึก
อืม
ไม่ค่อย มันดิ่งดิ่งมันพี่ดิ่งมีดิ่งเยอะ
ซึ่งก็ก็ต้องอยู่กับ
อะไรนะ
มาเล่นดนตรีกับเพื่อนๆช่วยได้
ช่วยได้ช่วยได้
อืม
พอมีเพื่อนมาก็รู้สึกรื่นเริงดี นะครับ
อย่างการการดึงกับตัวเองกลับมาพี่เสกคอยพยายามคิดหรือยังไงบ้างคะให้แบบการแบบดึงสติกลับมาได้
โหเนี่ยอธิบายยากนะเพราะว่ามัน มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องของส่วนตัว
อ่า
อธิบายยากที่จะ จะบอกว่าต้องทำยังไง
อ่า
แล้วมันก็ไม่มีวิธีที่ตายตัวนะ
ค่ะ
อะไรที่มัน ต้องต้องแก้ไขให้